ครับผมวันนี้เราจะพามานั่งรถเล่นนะครับผม คันนี้เป็นรถ ไว้ซ้อมมือของเซโนนะครับที่จะมี รถทำรถแข่งหลายคันเลยกับกับที่อู่เราครับผมก็ซึ่งเป็นรุ่นน้องที่รู้จักกันมานาน ก็คืออย่างรถคันนี้คือเขาก็จอดไว้ที่อู่นี่แหละก็คือไม่ค่อยได้ทำอะไรแต่ทีเนี้ยปัญหาคือพอเขามาขับจะขับแก้เซียนทีไรนะเกียร์มันชอบไม่เข้าแล้วเขาชอบบอกว่า ผมทำรถขับได้แค่คนเดียวไม่ทำให้คนอื่นขับเลย อ่ะทีเนี้ย วันนี้ผมก็ทำเกียร์แก้ไขอะไรใหม่แล้ว เรามาดูว่า รถ เป็นยังไงดีกว่าว่าเข้าเกียร์ครบไหม ยังไงก็ มาแก้มือแก้เครียดได้นะครับเจนง ครับผมไปดูกันดีกว่า
เห็นแล้วนะครับว่าเกียร์เข้าง่ายเข้าครบนะครับผมก็ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ